มา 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 เอามา มาเด้อ น้ำหลายแล้ว ไป เอาไป เออ น้ำหลายอีหลี
ไป
น้ำท่วม น้ำท่วมพี่น้องเอ้ย
น้ำท่วมเด้อ น้ำท่วมหลาย มาเล่นน้ำนำกันเด้อมื้อนี้ เพราะว่าน้ำท่วมอยู่นาบ่าวแม็ก นาสาวพร
ฮอบสองเลยเนาะ น้ำท่วม ฮอบสองเลยเนาะ ตอนนั้นก็ท่วม บัดนี้ตกอีก บัดนี้ก็ท่วมอีก
ฮอบสองเทื่อแล้ว ตกอีก บัดนี้ก็ท่วมอีก
โอเค จับเอา
มันลึก คักอีหลีอันนี้ พอดีเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งน้ำไหลอีกเนาะ พอดีไปเบิ่งน้ำไหลอีก หาขาดอีกแล้วเนาะ
ขาดอีกแล้ว
ตัวนี้ก็นี่
ป้าตะนะ ขาวไว้ตัวนี้ มันชุดละชุด
ขาวเคยบ่
เก็บใส่ขู่ออกมา ตัวแดงนี่ก็เอาโลด
ป้ายังหมักหลายๆ
นี่ตัวนี้ก็เอาแล้วล่ะ
เฮ้ย บ่เป็นเลย
เอาตัวใหม่
เครือใหม่นะ ใหม่ปะ เห็นแล้วบัดจอข่อยนี่
ตัวนี้บ่เอาติ
บ่ มันเอาบ่ได้ เป็นหัวไม่เท่า
มาลุ้นโพนสุดแขนแม่เพื่อนละ ขุดมัน
พี่ มันใหญ่หนึ่ง
บ่ โอ้ ตัวใหญ่อะลิ โอ้ ขาดแล้ว
หักแล้วนี่ตัวนี้ บ่อยากขาวไปได้ตัวนี้ เป็นหัวไม่เท่า ว้า ใหญ่อีหลีปะอีเอ้ย ได้หัวนี่นี่พ่อฮอดอันนั้นผู้
ขาดก่อนเนาะ สิบ่เห็นแล้วพน มันก็สิบ่เห็นแล้วมันคาหนาม
บ่เห็นแล้วมันคาหนาม ต่อให้เจ้าอยากได้สำเร็จเจ้าก็บ่ได้ เพื่อมันลงขุมเก่าเด้อเฮ้ย มันลงขุมเก่าเด้
มันก็เลยเลิกเนาะ
คันมันขุมใหม่เชิญมันสิไปเลิก ได้แล้วได้ นี่มาเอาหน่อไม้ มาเอาหน่อไม้ไหลน้ำกันกับสาพรเด้อเบิ่ง นี่เป็นหน่อใหญ่ๆนี่นะ นี่ พอดีกินพอดีแกงเลยเนาะ เอาเมื่อนี่แกงสุดยอดเลยนี่ นะก็มาเห็นแบบก้อนหนึ่งพ่อแกงเลย มาเด้อทุกคนมาหาหน่อไม้น้ำกันหมูนอน หงผ้ากอดกันคือจะคอยหาหน่อไม้ นะใช้กับแบบว่าใช้หนาวก็นอนกอดกันเด้อห่มผ้าแต่สาพรน่ะคือหาหน่อไม้บริกรตอนแม็กดอก นี่เปียกอยู่คือหนูต้องน้ำนี่บ่เนี่ยพูด
น้ำกระท่วมป้าค่ะอันนี้หาหน่อไม้แกงหน่อไม้ก็มีแต่หน่อไม้ไหล
ก็เดียวเด้อนี่ค่ะก็หอดแกงนี่ใหญ่
น้ำกระท่วมเก็บกิโลไปน้ำหาหน่อไม้ไปน้ำมวนมวน
ใหญ่นี่ก็เดียวก็หอดแกง นี่ ต้องหาหมูนอนเนาะ
เด้ไอ้ตัวนี้เด้
แล้ว
เด้
มาบัดนี้ยางความน้ำเด้อไปเอาหน่อมา ไปเอาหน่อมา ยางความก็ไปนี้
ปลาโตมันกระท่วมแล้วนี่ค่ะ
เบิ่งโทรศัพท์ตัวบ่
เออเพียงแอวแล้วมันกระท่วมแล้วนี่เอาคุถือคุซอยเนี่ยมา
มาข่อยสิซื้อขู่มา ข่อยสิเป็นคนถือนี่เด้อข่อยทั้งขุดหน่อไม้พร้อม ทั้งขุดหน่อไม้ขายข่อยเด้อ
ฝนตกเด้อพี่น้องมาเพื่อเข้าใจนะป้าโตพี่น้องเอ้ย น้ำท่วมพากัน
วันตอนเช้า กัน นี่เด้อขูดหน่อไม้พร้อมสาวพร
โอ้ยเพียงเขาใหญ่หุ่น
ที่หมดฟังเลย นี่เด้อมาเด้อ หาหน่อไม้มันนี่ก็ดีคิดว่าอยากคิดอยากแกงหน่อไม้ลุงใจบ่ได้พาไปหาหน่อไม้แกงเนาะ ก็เลยมาชวนข่อยไปหาหน่อไม้แกงว่ามา
หลังไป
มา มาดิ หอดขอนไม้แล้วบัดนี้ค่ะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ว่าเด้
โอ้นะเขาเอาเด้อ
ไป
ข้าวบานของพ่อ นี่หลัง เด้อตอนนี้ก่อนแล้ว ยกมันไม่แข็ง เฮ้ย สวัสดี
มันเอาไหม
มา ความหนักไป คู่แบบว่าคู่ใหญ่กว่าคนเด้อ คนหัน น้อย น้อยลูกคู่ นี่มีน้ำไหลพร้อม มีน้ำไหลพร้อมเด้อ มา คนแห้งตกมาเลย แห้ง ขึ้นมาเลย
เอาคะแนน